สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนห้า ปี หกแปด นะครับผม งวดที่แล้ว งวดของวันที่ สิบเก้า สามตัวบน ศูนย์เก้าหนึ่ง สองตัวล่าง สี่ศูนย์ เอ่อผมให้สี่นะ สี่กับสามนะ จอเข้าเป็นตัวเน้นเป็นตัวฟันนะ ตรงๆเลยเนาะ นะ สี่ศูนย์ ตรงๆเลยนะ งวดที่แล้ว งวดของวันที่ สิบเก้า อ่ะมาดูของวันนี้กันต่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับงวดนี้ผมให้ ศูนย์นะ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็จะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหก ตัวกัน ศูนย์สอง หนึ่งสี่ ศูนย์สอง หนึ่งสี่ นะ ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์แปด อ่าผมคิดว่าศูนย์ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ตัวเน้น ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า กับหนึ่งเจ็ดเอาตัวไหนดีงวดที่แล้วออก เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง อืม หนึ่งห้าเนาะ ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หก นะเรียบร้อย เลขสองตัวนะครับจบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัวนะครับผมสามตัวนานๆก็จะเข้าทีหนึ่ง ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าสอง ศูนย์หกเจ็ด อ่าศูนย์เจ็ดหกนะ ศูนย์เจ็ดสองแล้วก็ศูนย์หกสอง ขอให้มีศูนย์มาวันนี้ <coughs> สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ